สวัสดีครับ ผมใหญ่มรดกไทยนะครับ วันนี้ผมเอาเหรียญจักรเพชรวัดดอนมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับเพื่อนๆมีด้วยกัน2เนื้อนะ ถ้าเป็นเนื้อฝาบาทนะครับ มูลค่าเนี่ยจะแพงกว่าปากก้านะครับ เนื้อฝาบาทเนี่ย ราคาอยู่ประมาณ 150,000 ถึง 200,000 นะครับ ถ้าเป็นเนื้ออาปาก้านะครับ ราคานะครับอยู่ประมาณหลักหมื่นกลางถึงแสนต้นนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ จุดสังเกตแรกนะครับที่ผมดูนะครับ ผมจะดูตรงนี้นะ ตรงเนี้ยนะครับ จะมีขีด2ขีดนะครับ อยู่ข้างบนนี้นะ อย่างละ2ขีดนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนี่ นะครับ ตรงเนี้ยเนี่ย ตรงเนี้ยครับเขาจะมีร่องนะครับ ถ้าเป็นเต็มทั้งเส้นเลยเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นของเลียนแบบนะครับ ขีดตรงเนี้ยนะครับ2ขีดอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ ผมตะแคงให้ดูนี่ ชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมจะเป็นกำไลนะครับ ตรงข้อมือตรงนี้นะ บริเวณนี้นะครับ อีก1จุดนะครับ จุดสังเกตถัดไป จุดสังเกตถัดไปนะครับ ผมจะดูตรงนี้นะครับเนี่ยหน้าพระพรหมนะครับ ฝั่งเนี้ยนะครับอาจจะมีขีดนะครับ บนพื้นเหรียญนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะผมโฟกัสให้ดูครับ นี่ เห็นไหม ตรงเนี้ยนะครับ จะมีขีดนะครับเนี่ยขีดตรงเนี้ย นะครับ บนพื้นเหรียญเนี่ยผมตะแคงให้ดูนะครับ นี่ช้าๆนะครับ บนขีดตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยครับเนี่ย นะครับ อีก1จุดนะครับ บริเวณนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูจุดสังเกตถัดไปนะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับ ผมนะครับจะดูบริเวณตรงนี้นะ ใต้ร่องแขนตรงเนี้ย นะครับเนี่ย ตรงเนี้ยจะมีขีด3ขีดนะครับคมๆเลยนะ ผมโฟกัสให้ดูครับ นี่ บริเวณตรงเนี้ยนี่ เห็นไหมตรงเนี้ยเนี่ยครับ อาจจะมีเส้นขีดนะครับ3ขีดเลยนะ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่ชัดๆดูหลายๆมุมนะครับ มุมนี้อีกมุมหนึ่งมุมนี้มองไม่เห็นก็มุมนี้ จะทำให้ชัดที่สุดนะครับนี่ บริเวณตรงนี้นะครับ อีก1จุด นะครับผม เดี๋ยวไปดูถัดไป บริเวณถัดไปนะครับ ผมก็จะดูตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงขีดตรงเนี้ยนะครับตรงกำไลพวกเนี้ยนะครับเป็นจุดสังเกตเลยนะต้องคมเลยนะ แบบเนี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมจะเป็นกำไลพวกเนี้ยนะครับถ้าเป็นเต็มแท่งเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นของเลียนแบบ นะครับนี่ ที่เอามาให้ดูเนี่ยสภาพค่อนข้างจะสวยเลยนะบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูถัดบริเวณถัดไป บริเวณถัดไปนะครับ ผมนะครับจะดูตรงนี้นี่จะมีเส้นแตกตรงเนี้ย โค้งโค้งคมๆเลยนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ เนี่ยเส้นตรงเนี้ยครับนี่ บริเวณเส้นเนี้ยนะครับคมๆเลยนะนี่ อีกหนึ่งจุดตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูถัดไปนะครับเพื่อนๆนี่ บริเวณถัดไปนะครับ ผมจะดูนะครับ บริเวณตรงนี้นะ ตรงเนี้ยนะครับเส้นตรงเนี้ยเขาจะคมเลยนะ เส้นตรงเนี้ยบริเวณตรงนี้นะครับเขาจะคมเลยนะถึงเท้าตรงนี้เลยนะเท้าพระพรหมตรงนี้นะคมๆเลยนะ อันนี้ เห็นไหม เนี่ย จะมีเส้นแตกซ้อนเนี่ยครับ เส้นแตกซ้อนเนี่ยยาวๆคมๆเลยนะ อาจจะเป็น2ชั้นอย่างนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุด นี่ นะครับ เดี๋ยวเรา นะครับผมจะพาไปดูพื้นผิวเหรียญด้านหน้านะครับอันนี้เป็นจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณานะครับ พื้นผิวเหรียญนะครับ นี่ดูบริเวณหูเจาะก่อนนะนี่หูเจาะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ เดี๋ยวดูนี่คือมุมฝั่งซ้าย เดี๋ยวไปดูมุมฝั่งขวานี่ นี่หูเจาะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูพื้นผิวเลย นี่พื้นผิวรุ่นนี้นะครับ ลักษณะเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้นะอันนี้เป็นฝุ่นนะครับโทษทีผมเอาออกก่อนนะ นี่พื้นผิวจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะ พื้นเนี่ยเขาจะตึงนะครับตัวหนังสือเนี่ยเขาจะคมนะครับ เพื่อนๆดูนะครับนิ้วมือเนี่ย นะครับนิ้วมือพระเนี่ยเขาจะคมเลยเห็นไหม นิ้วมือฝั่งเนี้ยนะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับนี่ นิ้วมือพวกเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะคมเหมือนกันนะ ดูได้นะ เพื่อนๆดูนะครับเป็นความรู้เบื้องต้นนะครับในการพิจารณานะครับถ้ามีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะ นะครับนี่คือมุมล่างแล้วนี่ เห็นไหมตัวหนังสือเขาเนี่ยเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเลยนะ นี่คือพื้นนะครับพื้นเหรียญ เพื่อนๆดูนะครับเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับเห็นไหมเขาจะคมเหมือนกันนะพื้นเขาจะตึงเห็นไหม นี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นในการพิจารณานะครับ มีแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมเนี่ยยินดีรับเช่าอยู่แล้วนะครับอันนี้คือด้านหน้านะครับด้านหน้านะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่ ด้านหลังนะครับ จุดสังเกตแรกเลยนะ ผมจะดูเนี่ยบริเวณตรงเนี้ยเขาจะมีรัศมีเนี่ยตรงเนี้ยคมๆเลยนะแทงทะลุขึ้นมาเลยนะ ตรงเนี้ยเส้นเนี้ยคมๆเลยนะครับ นี่ ผมตะแคงให้ดูนี่ เห็นไหมเส้นตรงเนี้ยเนี่ย เขาจะแตกทะลุตัวหนังสือขึ้นมาเลยนะครับบริเวณนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี่ นี่ครับ บริเวณตรงนี้นะครับอีกหนึ่งจุดนี้ เดี๋ยวเราไปดูบริเวณถัดไปนะครับ บริเวณถัดไปนะครับเพื่อนๆดูตัวสิ่งตรงนี้นะเนี่ย นะครับตรงเนี้ยเขาจะมีคล้ายๆวงเดือนนะวงเดือนอยู่ในบนพื้นผิวเหรียญนะครับตัวสิ่งนะ นี่ เนี่ยครับ เหมือนเขาจะมีรอยกลึงเนี่ยครับมีหลุมๆอยู่บริเวณตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะครับเนี่ย นี่ นะครับถ้าไม่ชัดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเนี่ยจะมีโค้งๆตรงเนี้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยตรงเนี้ยคล้ายๆจะมีวงนะ นะครับอยู่อีกหนึ่งจุดนะครับนี่ เดี๋ยวไปดูบริเวณถัดไปนะครับ สิ่งที่ผมดูบริเวณถัดไปนะครับ นี่ผมจะดูตรงนี้นะ เนี่ยเท้าตรงนี้นะครับเนี่ย เนี่ยเขาจะติดกันกับเม็ดตรงเนี้ยนะครับในแม่พิมพ์เลยนะ เขาจะติดกันตรงเนี้ยในแม่พิมพ์เลยนะครับ นี่ เห็นไหม ตรงเนี้ยเขาจะติดกันเลยเนี่ย นะครับเม็ดบริเวณตรงนี้นะครับเนี่ย อีกหนึ่งจุดนะครับนี่ เดี๋ยวพาไปดูบริเวณถัดไปนะครับ จุดสังเกตถัดไปนะครับ ผมจะดูยันตรงนี้นะครับเนี่ยยันตรงเนี้ย ยันตรงเนี้ย3ขีดตรงนี้นะครับเขาจะเป็นรอยหยัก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 นะหยักหยักแบบนี้นะครับเราไปดูกันนี่ เนี่ยครับเห็นไหมเขาจะมีรอยเนี่ยหยักหยัก อยู่บริเวณตรงเนี้ยเนี่ยเหมือนฟันปลาเหมือนใบเลื่อย นี่ดีกว่าใบเลื่อยเนี่ยครับเห็นไหมรอยหยักหยักหยักตรงเนี้ยนะครับ เป็นทั้ง3อันเลยนะเป็นทั้ง3อันเลยนะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูบริเวณถัดไปนะครับ บริเวณถัดไปเนี่ยนะครับตัวหนังสือเนี่ยตรงกอไก่ตรงนี้นะครับ เขาจะมี เป็นกอไก่ตรงนี้นะครับเขาจะมีขีดอยู่บริเวณด้านในตรงนี้นะอีกหนึ่งจุดนะครับถ้าเป็นเต็มๆตัวหนังสือกอไก่เลยเนี่ยนะครับจะเป็นของเลียนแบบนะเนี่ยจะมีร่องไฟอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็จะมีขีดนะครับอยู่บริเวณด้านในตรงนี้นะ อีกหนึ่งจุดนะตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นจุดสังเกตอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับเพื่อนๆไปดูหูเจาะนะครับหูเจาะของแท้นะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนี่ อันนี้หูเจาะฝั่งขวานะ นี่หูเจาะฝั่งขวานะครับนี่รูเจาะนะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเราไปดูฝั่งซ้ายนี่ นี่ฝั่งซ้ายนะครับ หูเจาะเป็นจุดพิจารณาเช่นกันนะครับ แล้วเราไปไล่พื้นผิวเหรียญนะ นี่ พื้นผิวเหรียญนะครับเพื่อนๆดูนะครับเม็ดไข่ปลานะ นี่เม็ดไข่ปลาพวกเนี้ยกับตัวหนังสือพวกเนี้ยนะครับ เขาจะเป็นลักษณะตัวหนังสือคมพื้นผิวเขาจะตึงนะครับนี่ นะครับ แล้วตรงกงจักรตรงนี้นะเขาจะมีรัศมีนะครับเพื่อนๆเนี่ย ถ้าเหรียญสวยๆเนี่ยจะเห็นชัดเนี่ยรัศมีพวกนี้นะครับ เนี่ย นี่ ในตัวสิ่งพวกนี้นะครับก็เป็นองค์ประกอบในการพิจารณาเช่นกันนะครับ นี่คือพื้นผิวเหรียญนะครับ นี่ การอธิบายของผมนะครับเป็นการอธิบายให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาพระเครื่องนะครับ มีแบบนี้เนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ การรีวิวของผมนะครับคือรีวิวเป็นพื้นฐานนะครับ ของพระเครื่องนะครับพระเครื่องที่มีมูลค่าจริงๆในตลาดนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันด้านข้างเนี่ยก็เป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยด้านข้างของพระแท้เนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะครับ นี่ด้านข้างนะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ นะครับเพื่อนๆนี่ ตัวตัดเนี่ยเพื่อนๆจำให้แม่นนะครับ จะตัดลักษณะอย่างนี้นะ นี่ นี่คือมุมซ้ายนะของเหรียญนะ นี่นะครับ ด้านข้างของเหรียญนะ นี่จะเป็นแบบนี้นะ จำตัวตัดให้แม่นนะครับ ผมสาเหตุที่ผมตะแคงเหรียญนะเพราะว่ามุมของไฟนะครับเนี่ยมุมของไฟเนี่ย มันจะชัดเจนกว่านะครับ นี่ แล้วได้เห็นเต็มๆด้วยของเหรียญนะครับนี่คือมุมล่างแล้วนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวผมพลิกฝั่งขวาให้ดูนี่ ผมต้องจับด้านข้างนะ เพราะว่าเหรียญนี้ค่อนข้างสวยเนี่ยตัวตัดลักษณะแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้นะ ผมยินดีนะครับรับซื้อนะครับแล้วซื้อจริงนะครับเพื่อนๆนี่ ด้านข้างเนี่ยจะตัดลักษณะอย่างนี้นะ บางทีทำไมผมถึงไม่บอกจุดตายนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจุดตายเนี่ยของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ เทคนิคในการดูพระของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่คือมุมล่างแล้วนะครับผมนี่ นะครับก็เป็นการรีวิวนะครับในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องเบื้องต้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีนะครับผมก็ยินดีบริการรับเช่าพระถึงที่นะครับหรือไม่ก็โทรหาผมได้นะครับผมรับโทรศัพท์ตลอดเวลานะ ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากมี พระ หรือว่าอยากรู้พระเครื่องแบบไหนนะครับอยากให้ผมรีวิวแบบไหนนะครับ Inbox มาได้นะครับ หรือว่า ฝากข้อความใน YouTube ได้นะครับ ถ้าผมมีพระเครื่องที่ท่านชอบนะครับ ผมก็จะมารีวิวให้ ทุกท่านนะครับ ได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ